มารอใส่บาตรนะครับที่วัดสุทธิมงคล ก็ พระเริ่มรับบาตรแล้วนะครับพระเริ่ม รับบาตรแล้ว นะ นี่แหละแบบรูปแบบของวัดป่านะครับ ถ้าเป็นวัดบ้านจะตั้ง บาตรไว้บนโต๊ะในศาลานะครับ วัดป่า พวกเรา ชาวพุทธศาสนิกชนก็จะออกมาเข้าแถวรอใส่บาตรพระก็จะออกมา รับบาตรนะครับตามปกตินะครับ
มีพระห้าองค์
ตามปกติ วัดนี้มีพระประจำวัดอยู่5 องค์นะครับแต่ตอนแรกมี6 องค์นะครับตอนแรกเป็น6 องค์นะครับแต่ว่า ได้ วัด อื่นได้มาขอไป1 องค์ก็เหลือ5 องค์นะครับ
โอ้โหมีคนที่เห็นตามพระมาแล้ว
มาเป๊ะเต็มละ
โอ้ คนตาย สำอ้างมา
อดเอา
สำอ้างมา อิ่มหนำสำราญแล้วมันติดบาทดอกเอา ถึงใหญ่
เอาอาชีพคือเฮาไปไว้
ถุงใหญ่
ไปข้างหลัง
ห้องอาชีพนะมาดู
ใส่บาตรแล้ว
มา
เนี่ย หมดยัง
อ่ะพ่อจะใส่อ๋อจะใส่อีก
ขอองค์หนึ่ง
นะ พอดีเตรียมมาพอดี โอ้ยังองค์นึง มีอีกองค์นึง เด็กเสื้อกระตุก สาธุ เลย
ว่าไปกินมาพี่บ่
ก็เราก็ ใส่บาตรนะครับ น่าจะ ญาติโยมที่มาใส่บาตรก็ หน้าตาสดใสนะครับหน้าตาสดใส
เล็กใส่ก่อน
ไอ้ผ้าเท่าเป็นอย่างนี้ล่ะ
เล่นข้างหลัง มาใจเปิดแล้ว
เบ็ดกันมือ ยางไว้ๆยังผ้านุ่มแน่
ญาติโยมมันหลายญาติโยมมันหลาย
<laughs> เหลือองค์สุดท้ายนะครับ องค์สุดท้าย
ไม่บัว ใจเหมือนอาจารย์ ลืมอันคาตุ
เก็บตีนยามมาท่านหมูเหรอ
ครับ สาธุสาธุ สาธุ มาต่อท้ายเลย สาธุสาธุ วันนี้ก็ได้ใส่บาตรกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับวันนี้ก็ขอให้ดู ที่วัดนี้ ที่ศาลานี้ เป็น หอระฆังนี้เป็น หอระฆัง ซึ่งสร้างโดยคุณยายแตงอ่อนแต่ไม่รู้ว่า คุณยายแตงอ่อนแต่ตอนนี้ ไม่ได้แขวนระฆังไว้เยอะเหมือน สมัยก่อนนะครับ ก็ให้ดูไว้นะครับ คุณยายแตงอ่อนนี่ก็เป็นญาติ ของเรานี่แหละนะครับเป็น คุณยายแตงอ่อนแก้วก่านะครับ อนุสรณ์ นะครับเป็นอนุสรณ์ซึ่งสร้าง เป็นอนุสรณ์คือบุญเต็มสุวรรณรงค์ พร้อมญาติมิตรนะครับอุทิศ เมื่อพ.ศ. 2481นะครับ 2541คุณตาอ่านผิดนะครับก็ขออภัย นะครับขออภัยวันนี้ขอลงคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ